สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่าช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ วันนี้ขอเอาของหาชมได้ยากมาให้ชมกันหน่อยครับ อายุของของสิ่งนี้มาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ครับ เป็นเก้าอี้พับ ถ้าจะเรียกให้เต็มก็ต้องบอกว่าเป็นพระเก้าอี้ ส่วนจะเป็นของใครนั้น วันนี้คนอยากเล่าพร้อมนำเสนออยู่แล้วครับ มาติดตามกันเลยครับ พระเก้าอี้พับเป็นที่ประทับทำด้วยหนังตรงกลางมีนวมสำหรับเอนพระองค์ลงพิง พระเก้าอี้นี้ใช้ในขบวนเสด็จพระราชดำเนินสำหรับการฉุกเฉินที่พนักงานไม่ได้ทอดพระแท่นที่ประทับ
เมื่อต้องทรงยืนอยู่นานเจ้าพนักงานก็จะอัญเชิญพระเก้าอี้เข้าไปทอดถวายแทน
และทรงใช้เป็นที่ประทับในการสงครามด้วย พระเก้าอี้พับนี้ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ศิลปะรัตนโกสินทร์พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ สองร้อย กว่าปีมาแล้ว ไม้ลงรักปิดทองหนังสัตว์ ภาพต่อเนื่องเป็นพระพุทธสีหิงในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ และเศียรหนุมานหน้าทางเข้าพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครับ